ปูไหนมากันหมดเลยปูพงศิษฐ์ก็มาเอา ปีนี้เป็นปีที่14ที่ติ่งกับชามายินดีด้วยครับเรารู้จักกันมา14ปีแล้วพี่แป้ง ขอบคุณมากฮะ ขอเพลงดาวของใครอ่ะ แผวสวัสดีครับสวัสดีฮะ จับปูดำขยำปูนาจับปูมาอะไรมาคว้าปูทะเลอะไรสนุกจริงเอ่ยก็เลยนอนเปชะโอละเฮนอนเปหลับไปตาดา ไฮ พี่ฤชาฟังไททศมิตรไหมฟังครับ ฟังครับชอบครับ เอาดีจบว่ะ นานเหมือนกันนะคะ13-14 ปี ถ้าเป็นเวลาจริงๆมันก็นานแหละครับแต่สำหรับผมผมรู้สึกมันแป๊บเดียวเองอะ มันแป๊บเดียวแบบรู้สึกว่าแบบ ว้าวมันเร็วเนาะตามความเร็วไม่ทันอะ ใครวะเนี่ย บอกเชียงแต่ F6 เลยใครครับเนี่ย หนุ่มมาลีมาแล้ว ดาวของพอสอ๋อ เล่นไงอ่ะ จากคืน นี้ ฉันรู้สึก จิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกๆอย่าง ทุกถ้อยคำมันความฝันแต่ฉันเอง ก็ไม่อาจแน่ใจ เรื่องพรุ่งนี้ ของสองเราจะสุข หรือแสนเศร้า จึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที <laughs> เอ้ยขอบคุณครับ ลุ้นว่าจะจบเพลงใช่ไหมผมก็ลุ้นเหมือนกันเพราะผมไม่เปิดคอร์ดไงทะลึ่งเหลือเกินเพลงก็ไม่ได้ฟังนาน กีตาร์ก็ไม่ค่อยได้เล่น ขอบคุณนะครับ มองพี่คชาแล้วเหมือนมองตัวเองทรงผมทรงเดียวกัน <laughs> ผมยาวเหมือนกันแล้วสินะ <laughs> พี่นิงครับหาป้าป๋าหน่อยลูกมา หาป๋าหน่อยมาหน่อยมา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  ไม่ดื้อ ป๋าจับกีตาร์อยู่นะรักมากมาเนี่ย นิงนิงมาแล้ว ป้ารักหนูลูก อีกนิดจะงอนแล้วนะบอกแบบพี่นินทำไมเหมือนน้องนินก็งอนป่าไม่งอนนินไม่งอนนินอยู่นี่ใช่ไหมนินไม่งอนป่าใช่ไหมลูกไม่งอนหรอกครับนินอยู่นี่ <laughs> หรือผมอาจจะคิดไปเองว่าลูกงอน สายกีตาร์ลายสวยจังครับสายกีตาร์ผมจำได้ว่าเส้นนี้ผมสั่งมาจากร้านหนึ่งใน ผมว่าเขาน่าจะมีร้านเป็นร้านขายสายกีตาร์ครับแต่ผมสั่งจาก แอปหนึ่งอะ บอกไม่ถูก มีหลายลายด้วยความจริงมีลายที่ผมชอบกว่านี้แต่มันหมดไปแล้วครับ มันยังไงไอแมวยักษ์ เล่นกีตาร์กับป๊าไหมลูก ยืมมือหน่อยได้ไหมช่วยพากดคอร์ดหน่อยได้ไหม ทรมาน พี่บอกทรมาน กระชาฮอ โอ้ Hey, hello Leanne, how was your day? How are you? It's been a long time never see you. Hope all has been well for you. For you too, you know. บินบอกไม่จอยปล่อย เฮ้ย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 ลูกลูก ลูก นั่นเรือหนวดขาวลูกไม่เอา หนูจะจมเรือเขาไม่ได้ลูก เป็น หนวดขาวนะลูก Oh my gosh, thank you for your story. Yeah, why not? วันพีชได้ลูกแต่ข้างบนไม่ได้นะลูก ขอร้องล่ะ <laughs> คุณลำบูนสวัสดีลูกชายสวัสดีครับแม่ ไม่รู้ใครนะเรียกลูกชายผมก็เรียกแม่เลยแล้วกัน <laughs> เต็มที่ลูกไม่เป็นอย่างนั้นสิไม่เอาสิ ร่วงไหมไม่ร่วงครับ Are you back to Thai permanently already? Yep. I'm back. <laughs> เอ้ยเออเออ มีกีตาร์ร้องเพลงไปหนึ่งท่อน <laughs> ใช่ บางทีเราก็อยากจะมา เอากีตาร์มาแขวนตัวเท่ๆเหมือนกันนะ ว่าเราก็เล่นไม่เก่ง That's great to hear. I hope we can get to meet Kasha again this year. Yeah, why not? On my birthday, maybe. If you have a free time. เต้นอะไรนะ ได้เห็นอะไรเต้นเต้น <laughs> อยากฟังเพลงอะไรถ้าผมร้องได้พิมพ์มานะครับ Under the Sea Under the Sea คือเพลงของใครอ่ะ คือเพลงใครครับ ขอเพลงที่ฟังแล้วรวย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 แปะแปะ เต้นด้วยติดกีตาร์มันเต้นไม่ได้มันแบบรวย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 ไม่ได้ไง คือการยืนขึ้นกางขาปูแล้วก็โดดหยองหยองไปมาซ้ายขวา กินกับแฟนคุณกินกับแฟนสวัสดีครับอยากให้พี่กระชาแมสมากตามแต่แปะขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะที่เข้ามาดูครับ แสดงว่าเต้นได้ เพลงไหน โอ้ สภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันถ้าเป็นเพลงอื่นของ Sweet Mallet ได้ไหมอะ ถ้าเป็นเพลงอื่นได้อยู่ครับสภาวะหัวใจผม เคยฟังแต่เล่นไม่ได้ เพลงดูน่ากลัวชื่อเพลงเฉยๆพี่เจี๊ยบ อยากฟังแค่ของเลียนแบบเวอร์ชันวันนี้ ดีครับพี่คชาผมชอบเพลงอยู่เพลงหนึ่งของพี่ เพลงแล้วแต่จะคิดสวัสดีคุณน็อตครับ ว้าว ขอบคุณมากฮะ ไม่ได้ เล่นนานมากเลย ไงนะ พบเจอเธอที่ไรก็เผลอยิ้มมันออกไป เหมือนเธอคุยกับเรามากมายอะไรแบบนั้น